คำเตือนโปรดใส่หูฟังในขณะรับชม เพราะว่าคลิปนี้เต็มไปด้วยถ้อยคำที่ชวนหน้า ถ้อยคำที่ชวนหน้า ถ้อยคำที่ชวนให้คนอื่นเข้าใจผิด ดังนั้นโปรดใส่หูฟังซะเตือนแล้วนะจ๊ะ สวัสดีครับทุกคนผม KOOPET และแล้ววันนี้มันก็มาถึงแล้วสินะทุกคน วันที่จะทำให้ทุกคนกลายเป็นสาวดุ้นยังไงล่ะ <laughs> ถึงแผนการทั้งหมดจะถูกเปิดเผยโดยคุณเจนแล้วก็ตามเถอะ แต่เราก็ต้องทำให้มันสำเร็จให้ได้เลย และครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สำคัญที่สุด เพราะเป้าหมายต่อไปของเราคือ บุคคลที่ขายของที่เก่งที่สุดในปัตตภีและยังเป็น animator อันดับต้นๆในตอนนี้ นั่นก็คือ RealPeach เราน่ะสืบมาหมดแล้วว่าวันนี้น่ะ RealPeach จะออกไปกินปิงซูที่ห้างแห่งหนึ่ง นี่แหละคือโอกาสที่จะทำให้เขากลายเป็นสาวดุ้น <laughs> จากนั้นแผนการทั้งหมดของเราก็จะสำเร็จ ทุกคนจะต้องศิโรราบให้กับความน่ารักของสาวดุ้นแน่นอน <laughs> โอเค งั้นก็ไปกันเถอะ
ไอ้เจ้าบ้านั่นมันกำลังวางแผนทำอะไรสักอย่างอยู่แน่ๆ
ผมบอกแล้วว่ามันตั้งใจจะเปลี่ยนทุกคนให้กลายเป็นสาวดุ้นนะ
แต่นายบอกเราช้าไปนะเจซีบอยคุง เห็นไหมล่ะสภาพเราตอนนี้ กลายเป็นสาวดุ้นกันหมดเลยนะ
ฮะไม่จริงซะหน่อย ผมบอกไปในแชทกลุ่มแล้วนะ แต่พวกคุณอ่านแชทกันช้าเกินไปอ่ะ
ยังไงก็ตามเถอะ วันนี้เราต้องขัดขวางแผนการของเจ้านั่นให้ได้เลยนะ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป
ใช่แล้ว จะไม่มีใครต้องกลายเป็นสาวดุ้นอีกแล้ว
และพวกเราจะหาวิธีกลับไปเป็นเหมือนเดิมให้ได้
ฮะเฮ
เฮ้
้
นานี้อุตส่าห์ได้ร่างสะบึมซะขนาดนี้ ถ้าได้กลับร่างเดิมก็แอบเสียดายเหมือนกันนะเนี่ย
ผมก็แอบติดใจอยู่นิดหน่อยเหมือนกันนะ
อีผีนี่พวกแกตั้งใจทำลายแผนการของมันหรือมาทำลายแผนพวกกันเองเนี่ยพอเลยพอเลยเลิกล้อเล่นกันได้แล้วต่อจากนี้เราจะเริ่มแผนการขัดขวางการเป็นสาวดุ้นพร้อมแล้วหรือยังทั้งสองคน
พร้อมครับ
ลุยกันเลย
ในที่สุดห้างก็เปิดสักที วันนี้แหละเราจะไปกินบิงซูให้หนำใจเลย
<laughs> เป็นไปตามที่สืบมาเป๊ะเลย วันนี้แหละ RealPeach จะต้องกลายเป็นสาวดุ้นสุดน่ารัก และทุกอย่างก็จะเป็นไปตามแผน <laughs>
อะไรกัน เป้าหมายต่อไปของมันคือ พี่พีทอย่างนั้นเหรอ
ไม่ได้การละถ้าพี่พีทกลายเป็นสาวดุ้นมันจะต้องเกิดหายนะกับวงการ animator แน่ๆ
พวกเราต้องรีบขัดขวางมัน ไม่งั้นทุกคนจะต้องกลายเป็นสาวดุ้น นะนั่นมันมงกุฎนี่นะ
ไอ้เจ้านั่นมันจะโยนมงกุฎใส่ดื้อๆเลยเหรอไปพวกเราลุย
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวผมเติมพลังแป๊บ
งั้นผมจะเป็นคนไปเอง วันนี้แหละที่ผมจะได้ล้างตาบาปที่ไม่สามารถช่วยใครได้ มันจะจบลงวันนี้แหละ
สู้เขานะ เจซีบอย
ได้เลย
ฉันเชื่อในตัวนายเจมส์
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะโกเป็ด
เอ๊ะอ้าว สวัสดีคุณเจมส์วันนี้อากาศดีจังเลยนะ ออกมาเดินเล่นอย่างนั้นเหรอ
อย่ามาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะ เมื่อกี้แกกำลังจะโยนมงกุฎใส่พี่พีชใช่ไหมฮะ
เอ๊ะเมื่อกี้เห็นด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ใช่ใช่ใช่แล้วแหละ คุณ RealPeach จะต้องกลายเป็นสาวดุ้นและทุกคนจะต้องกลายเป็นสาวดุ้นเหมือนกัน
<laughs> วันเนี้ยแกจะไม่สมหวังหรอกนะ เตรียมใจไว้ให้ดีซะเถอะโกเป็ด
เจมส์
ฮะ
มาทำอะไรที่นี่อ่ะ กลับบ้านกันเถอะ
เฮ้ มามิ มาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย หรือว่าแกโกเป็ด
กลับบ้านกันเถอะ ไปหาอะไรทำสนุกๆที่บ้านกันดีกว่านะ
ไม่ มามิตอนนี้ยังไม่ได้นะ ไม่ไม่ไม่ ไม่ มามิ
คิดจะมาขวางเราอย่างนั้นเหรอ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ
อีผี เสร็จกัน
ครั้งนี้เดี๋ยวจัดการเอง ฉันรู้สึกได้เลยว่าพลังของฉันมันเอ่อล้นออกมาจากร่างกายของฉัน ครั้งนี้แหละ ฉันจะไม่ติดกับของแกแน่นอน เคบับ โกเป็ด อะไรวะ ครั้งนี้แหละ ฉันจะไม่ติดกับของแกแน่นอน โกเป็ด
จะไว้ใจได้ไหมเนี่ย
แกนะแกโกเป็ด
สวัสดีคุณฟาร์มบังเอิญจังเลยนะ ที่มาเจอกันที่นี่แบบเนี้ยว่าแต่ร่างนั้นอะเป็นไงบ้างถูกใจหรือเปล่าคุณฟาร์ม
ถือว่าใช้ได้เลยแหละ ฉันเองก็เริ่มติดใจกับร่างนี้ซะแล้วสิจะใช่ที่ไหนกันแล้วตะบ้า แกนะแก บังอาจนักนะ ที่มาเปลี่ยนร่างกายของฉันให้กลายเป็นสาวดุ้นน่ะวันนี้แหละ ฉันจะปิดบัญชีกับแกเองโกเป็ด
โอ้โห นี่คุณฟาร์มคิดจะมาจู้กันจู้กันกับโกเป็ดผู้นี้เลยอย่างนั้นเหรอ
ปานกาวรูปแบบที่10เหนียวไก่ทะลวงสวรรค์ แกนะแกโกเป็ด
ปานอีกคือรูปแบบที่8รูปแบบดิจิตอล ดิจิตอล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  นี่คุณฟาร์มขอถามอะไรหน่อยสิคุณฟาร์มพอจะรู้จักสิ่งนี้ไหมเอ่ย
ฮะ รีโมทอย่างนั้นเหรอ <laughs> แกเนี่ยสติดีหรือเปล่าเนี่ยฮะ คิดจะเอารีโมทมาสู้กับปืนอย่างนั้นเหรอ รีโมทอย่างนั้นเหรอ ชิบหายละ ไม่ไหวแล้ว มันมาแล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
เสร็จไปอีกหนึ่งสินะ แล้วก็ สาวน้อยที่อยู่ตรงนั้นน่ะออกมาได้แล้วละมั้ง
นี่แก รู้อยู่แล้วสินะว่าพวกเราแอบสะกดรอยตามแกมาเนี่ยแต่ว่ามันจบแล้วแหละ KOOPET Time stop น่าสงสารจังเลยนะที่แกต้องมีจุดจบโดยที่ไม่สามารถต่อต้านอะไรได้เลยลาก่อนนะ
โอนิจัง
ฮะนั่นมันเสียงโลลี่นี่หว่า
โอนิจัง น้องหิวหนมอ่ะ
หรือว่ามันคือกับดักตั้งแต่แรกสินะไอ้เจ้านั่นมันรู้การเคลื่อนไหวของพวกเราจากนั้นก็ส่งเด็กคนนี้ให้สะกดรอยตามเราอีกทีเพื่อเรียก FBI ออกมาสินะ เสร็จมันอีกจนได้สินะ
<laughs> ในที่สุดก้างขวางคอก็หายไปสักทีสินะมาเริ่มแผนการของเราต่อกันเถอะเอาล่ะคุณ RealPeach มาเป็นสาวดุ้นด้วยกันเถอะนะ
เอ้าใครทำอะไรตกไว้เนี่ย
บ้านะนี่คุณพีซหลบมงกุฎของเราได้ไงเนี่ย มันต้องบังเอิญแน่ๆ
ว้าว นี่มันสติกเกอร์ลาย RealPeach & เบรนดุกดิกหนึ่งดาวน์โหลดสติกเกอร์ลาย RealPeach & เบรนดุกดิกหนึ่งได้แล้วที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย
พี่นี่ขายของข้ามช่องกันเลยแล้วเนี่ย แกนะแก รอบนี้แหละไม่พลาดแน่
เอ๊ะอะไรบินมาชนเมื่อกี้เนี่ย
หน้านี้ไอหัวกลมๆนั่นที่จริงมันคือหน้ากากอย่างนั้นเหรอแบบนี้เราก็สวมมงกุฎที่หัวไม่ได้นะสิงั้นก็คงไม่มีทางเลือกแล้วสินะการที่จะใส่มงกุฎที่ส่วนอื่นที่ไม่ใช่หัวเปอร์เซ็นต์ในการกลายร่างมันมีแค่ 0.01% เท่านั้นเองถ้าหากพลาดแล้วก็คนคนนั้นก็จะไม่ได้รับผลของมงกุฎอีก ยังไงก็ตามเถอะเอาวะนี่เป็นโอกาสเดียวและโอกาสสุดท้ายคงต้องเดิมพันกับ 0.01% ที่เหลือแล้วแหละ พี่พีซพี่พีซพี่พีซตัวจริงใช่ไหมเนี่ยไอ้
สวัสดีครับ
นี่พี่พีซผมชอบพี่มากๆเลยนะพี่ทำคลิปออกมาได้สนุกมากๆเลยแหละ
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับ
พี่พีซผมมีอะไรมาให้ด้วยช่วยรับเอาไว้หน่อยนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
เอาละ 0.01% ของฉันแสดงให้เห็นที่สิว่านายนะมีอยู่จริงฉันเชื่อมั่นในมงกุฎของฉันโอเลโนเทิร์นดรอ
อ้าว ของที่ให้เมื่อกี้หายไปแล้ว หรือว่านี่น้องเล่นมายากลเสกของให้หายไปใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
สุดยอดไปเลย ว้าว พี่ชอบมากเลย งั้น พี่ให้สติกเกอร์ลาย RealPeach & เบรน ดุ๊กดิ๊กหนึ่งแบบฟรีๆเลย
ขอบคุณมากครับพี่พีซ
งั้นพี่ไปก่อนนะ
มันจบแล้วสินะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เราทำมามันจบแล้วสินะ <laughs> กลับบ้านดีกว่าเรา
เฮ้ย กลับถึงบ้านสักที วันนี้กินบิงซูสนำใจเลย นะ นี่มัน เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe Channel KOOPET ของผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามแฟนเพจ Facebook KOOPET ด้วยนะครับลิงก์อยู่ข้างใต้ Description เลยแล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิกช่อง KOOPET ได้เลยนะจ๊ะถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับเราเลยแหละสมัครราคาไหนก็ได้หมดถือว่าสนับสนุนค่ามาม่าให้เราแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละแล้วเจอกันนะจ๊ะทุกคน